แคมเปญสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเรามีตั้งเป้าไว้นะครับว่า ในช่วงปลายปีนี้ก็เข้าสู่ในช่วงของฤดูการท่องเที่ยวนะครับ ที่ทางภาคเหนือทางภาคอีสานก็เริ่มมีอากาศหนาวเย็นนะครับ ธรรมชาติก็เริ่มสวยงามนะครับ ดอกไม้บานท้องทะเลเงียบสงบนะครับ ก็เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะออกเดินทางไปนะครับขณะเดียวกันเนี่ยทางภาครัฐบาลเองนะครับกับหน่วยงานต่างๆ ก็มีการจัดงานเทศกาลต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วง 2-3 เดือนที่เหลือนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมหกรรมดนตรี กีฬาอาหาร วัฒนธรรม รวมถึง งานลอยกระทง แล้วก็เขาน์ดาวน์สู่ปีใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับให้คนไทยนะครับได้รับทราบว่าถึงความสวยงามดังกล่าวเนี่ยนะครับ เราก็คิดว่าจำเป็นจะต้องอาศัยตัวแทนของกลุ่มเป้าหมายศักยภาพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Family นะครับ โดยน้องกายและฮารุนะครับ และน้องๆหลานๆนะครับ แล้วก็กลุ่ม Solo Traveler Woman ที่รักสุขภาพนะครับ โดยคุณจ๋านะครับ แล้วก็ Gen Z ที่เป็นคนมีสายอาร์ตสายศิลปินต่างๆ โดยน้องเจ้านายนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับกลุ่ม Active Senior อย่างป๋าเต็ดนะครับ ซึ่งคุณยุทธนา ซึ่งก็ทุกคน ยอมรับว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง แล้วก็เวลาที่ออกมาพูดอะไรเนี่ย คนก็จะเชื่อแล้วก็ทำตามนะครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะมีไลฟ์สไตล์ในการเดินทางท่องเที่ยวเมืองไทยอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าเลยอาศัยไลฟ์สไตล์ของอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้นะครับในการเชิญชวนนะครับ ประเทศไทยมีความพร้อมทั้งเรื่องของอากาศ เรื่องของความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เทศกาลงานประเพณีต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงพรีเซนเตอร์ของเราก็ออกมาเชิญชวนให้ออกไปท่องเที่ยวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนออกมานะครับท่องเที่ยวนะครับ ตามรอยพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ Family ต่างๆ สาวๆ หรือว่าคนรักสุขภาพ แล้วก็กลุ่ม Silver Age แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นนะครับ ออกมาเดินทางท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยนะครับ ตอนนี้เรื่องของการท่องเที่ยวถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขทั่วหน้ากันนะครับ
อยากชวนครอบครัวทุกครอบครัวนะครับพาลูกๆออกมาเที่ยวกันครับหลายๆคนชอบพูดว่าเอ้ยอยากเที่ยวอยากเที่ยวแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้เที่ยวสักทีนี่แหละฮะโอกาสของท่านเข้าไปใน www.สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย.com นะครับในนั้นก็จะมีโปรโมชั่นอย่างที่ว่าไปนะครับผมหรือว่าบางทีเราอาจจะคิดไอเดียไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหนดีอันนี้เข้าไปดูเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะคิดออกแล้วว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนพาครอบครัวของเราไปเที่ยวที่ไหนไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่กายเชื่อว่า มันคือสุขทันทีอ่ะเพราะฉะนั้นทั้งครอบครัวคุณมีความสุขแน่นอนครับ
ก็สำหรับจ๋านะคะก็มองว่าเมืองไทยเป็นบ้านของเรานะคะ อยากให้เที่ยวในบ้านของเราซะก่อนนะคะ แล้วก็เมืองไทยก็เป็น hub แล้วก็เป็น destination สำหรับคนทั่วโลกเลยนะคะ เราก็อยากจะให้ทุกๆคนได้ท่องเที่ยวเมืองไทย เพราะว่านอกจากจะเป็นความสุขสำหรับคนที่ได้เที่ยวแล้ว ยังเป็นความสุขสำหรับคนที่เขารอให้เราไปเที่ยวด้วยนะคะ กระจายความสุขกันทั่วประเทศค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เตรียมโปรโมชั่นไว้ด้วยนะครับในเรื่องของส่วนลดนะครับสำหรับโรงแรมต่างๆทั่วประเทศถึง 200 แห่งนะครับสูงถึง 30% นะครับ ในเว็บไซต์สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย .com นะครับเข้าไปดูได้มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆรออยู่นะครับ ในปีนี้นะครับเราก็ตั้งเป้าไว้อยู่ที่ 200 ล้านคนครั้งนะครับก็ถือว่าสูงกว่าปีที่ผ่านมาถึงประมาณ 10-15% นะครับซึ่งเราก็คิดว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าในช่วงปลายปีนี้นะครับนักท่องเที่ยวนะครับก็เริ่มออกมาเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วนะครับเพราะว่ามีสิ่งที่เกื้อหนุนหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศเย็น อากาศหนาวเย็นทางภาคเหนือทางภาคอีสานนะครับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็เริ่มสวยงามนะครับแล้วก็ดอกไม้บานนะครับไม่ว่าจะเป็น นางพญาเสือโคร่งนะครับหรือแม้กระทั่งดอกบัวตองต่างๆนะครับที่แม่ฮ่องสอนนะครับก็รอให้ทุกท่านได้ไปสัมผัสอยู่นะครับ